สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าค่ะ บรรยากาศดีค่ะตอนนี้ แดดออก อุ่นๆ ลมพัดเย็นๆ คุยกันเนาะค่ะเนาะ คุยกันนำสวนนะจ๊ะเด้อ ว้าย เบิ่งลมอันลมพัดมา มีแฮงขนาดนั้นค่ะเด้อ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะ สดชื่นสดใสสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะเด้อ มา จิบกาแฟไปนำเอื้อยจักหน่อยค่ะ เอาหม้อกาแฟมาก็บ่ได้รินเยอะเด้อค่ะ กาแฟก็จิบพอเป็นอันได้คุยกันอันให้มันได้อรรถรสเนาะค่ะเนาะนำสวนหลังเฮือน บ่แม่นว่าเอื้อยตั้งมาดื่มกาแฟอันกินเป็นเหยือกๆบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ เมื่อก่อนเป็นอยู่ค่ะ เมื่อก่อนนั้น เพราะว่าติดกาแฟเนาะค่ะเนาะ พูดกันตรงๆ เพราะกินคุมื้อดื่มคุมื้อว่างั้นเถอะปะ แต่เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงอยู่ค่ะ น้อยลง คือการริน การรินกาแฟก็น้อยลง บ่แม่นว่ารินเป็นอันเต็มบ่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็นิดนึง พอนั่งจิบคุยกันแล้วก็ได้คุยกันพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หมดว่างั้นเถอะปะ แต่ก่อนนั้นรินเต็มถ้วยเด้อค่ะ ใหม่ๆเอ่ยก็ได้ วันนี้เราก็เพื่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะ ต้องดูแลตัวเอง อันแต่ก็ยาถ้ามันเยอะไปก็บ่ดีแม่นบ่ค่ะ ทำให้มันพอดีพอดีน่ะ ทำได้บ่ ทำยากอยู่เด้อค่ะ คนส่วนมากสินึกว่าเออมันง่าย มันบ่ง่ายเด้อค่ะ มา ตามสไตล์เอ่ยค่ะ เว้าไปเต็ก แต่มันก็แม่นความเอ่ยอยู่เด้อค่ะ เอ๊ะ ถ้ามันพอดีนี่มันบ่แม่นว่าน่ะทำง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ทำยาก เพิ่นเอ้ยเบิ่งอันแข่งรถอยู่ทางเหนือ Formula สอง <laughs> เอ้ยตุ๊กตานี่ว่าเพิ่นเป็นคนกดไปแล้ว เอ้ามันคือแข่งมื้อนี้บ่วะ <laughs> เพิ่นว่าสร้างว่าแท้มันบ่มีเด้เพิ่นว่า นี่เด้ว่ะ ว่าไปเบิ่งมันบ่แม่นเฮ้ย มันเป็นอัน Formula สองเพิ่นว่า บ่แม่น Formula วันเนาะค่ะเนาะ มันก็คล้ายๆกัน แต่ว่ามันเป็นเป็นอีกรุ่นหนึ่งว่างั้นเถอะ เพิ่นเลยเบิ่ง <laughs> ก็เลยหัว เอ้ยเลยบอกตุนนะเฮ้อเฮาอันกดอีกช่องหนึ่งบ่ต้องบ่ต้องว่า ก็เลยกินกับรินกาแฟเฮ้อกับขนม เอ้ยก็เลยถือหม้อกาแฟเห็นแดดบ่เอ้ยก็เลยมานั่งอันแห้งนำสวนเนาะค่ะเนาะ คุยกันจักหน่อย อันมื้อนี้ก็ฝนตกช่วงเช้าก็ฝนตกค่ะ ฝนตกแดดออกเนาะค่ะเนาะ อากาศก็ดีว่างั้นเถอะปะ ถ้าแดดออกก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง แต่ว่าถ้าฝนลงก็มืดเป็นอันครึ้มๆไปเลยนะคะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมันเป็นอันธรรมชาติ ดอกไม้ก็มีความสุขแล้วค่ะเพราะว่าได้น้ำฝน เอยก็บ่ต้องรด อาทิตย์ก่อนมาเป็นแห้งๆเนาะค่ะเนาะ อีโตนพันก็ต้องรดค่ะดอกไม้ก็นะอันนี้เบิ่งบานชื่นไปหมดนำสวนนี่ สีชมพูเนาะๆเลยค่ะในสวนนี่ ชมพูกับม่วง เบิ่งอันสัตว์เลี้ยงเพื่อนบ้านก็ เห่าดีเด้อค่ะ เห็นเจ้าของมันก็หายอยู่เมื่อกี้บอกอย่าเห่าหลายแม่สงสัยตก แฮ่งเห่า <laughs> อ่ะหยุดบัดเนี่ย คนมากดออดเหือนแฟนเอ้ยเปิดละ สงสัยมาส่งของที่เพิ่นสั่งไว้ บ่ยอมสงสัยอยากออกข้างนอกเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่า อากาศดีก็ สัตว์เลี้ยงก็อยากออกข้างนอกเด้อค่ะ อืม มีการตอบอีกเนาะค่ะเนาะ พาเราไปย่างแหน่แม่นบ่ โอ้แฟนเอ้ยเพิ่นรับของเพิ่นมาส่งเพิ่นสั่งทางอินเทอร์เน็ตของที่ทำนำเรือเนี่ยค่ะ อะคุยเด้อฟังค่ะมื้อนี้คุยซะมาปิเนาะค่ะเนาะ อากาศดีเนาะนั่งนำกันก็ คุยหั้นคุยนี้แม่นบ่ค่ะ ว้าอันเบิ่งพันบ่ยอมมันอยากออกข้างนอกค่ะอันนี้ เพราะว่าพันเคยออก เคยออกช่วงเวลานี้สงสัยอัน คือบ่พาเอาออกซั้นเนาะค่ะเนาะเอื้อยแฮ่งเว้าไปดอกค่ะ จิบกาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ <laughs> อะเอื้อยนี่ไปเบิ่งของนำแฟนเอื้อยค่ะ อะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ โชคดีกันทุกบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ